เล่
อันนี้วันนี้ทำอะไรนะ
เล่นดู
เล่นอ่าเขาเรียกหุ่นยนต์แปลงร่าง มันมีตัวเลขด้วย
ย่าจะดูรถนี่
ไหนไหนไหนตัวเลขอันไหนบ้าง ลองดูสิโอ้โหเขาทำได้เยอะเลย
ย่าแต่
อันนั้นเลขอะไรครับ
มาอันนี้
อ่าลองประกอบเป็นเลขสิ โอ้เลขห้า
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้จะทำเป็น
อันนั้นเลขอะไรเลขสอง
มาอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
อืม
อันนี้เลขอะไร
เลขอะไรนั่นสอง
เลขนี้ล่ะ
อันนั้นเลขอะไรน่ะ เรียนมาแล้ว ไหนดูดิยามองไม่เห็น อะไรนะเลขแปดเหรอ
ใช่รถแต่รถถัง
เออรถถัง แล้วแล้วอันนั้นอะไร อันนั้นเลขสี่
เด้ออย่าพึ่ง
อันนั้นเครื่องบินรบ
อย่าพึ่งทำทำเป็นเลขเป็นเลขอยู่ เอ้า นี่
เลขอะไรนะ เราดูเลขสี่
แต่ เลข เลขชี้ แล้วฉันจะทำอันนี้เป็นเลขไปให้เป็นเลข
เลขศูนย์อันนั้นเลขศูนย์ เลขศูนย์ทำเป็นอะไรนั่นตัวอะไรนั่น
ตัวระเบิดตัวตะลวก
เออจรวดจรวด อ่า
เลขนี้เป็นเลขเป็นเลขอะไรนี่
ลองดูซิเออลองลองนั่นดู สงสัยอะไรก็ทำได้
เลขนี้ล้อล่ะ
ล้ออันนั้นเลขอะไรวะ
ล้อตะ
ไหนดูซิเลขอะไรย่ามองไม่เห็น เลขสองอะไรไม่เลขสองมันเยอะแท้เออเอ้ยอันนี้เลข
เก้า
เลขเก้าหรือเลขหกก็ได้นั่น
เลขนี้ อันนี้คืออะไรเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวฉันไปล่าให้ดู
เฮลิคอปเตอร์
เก็บหาเขาเข้าไป เก็บ แกนี้เขาเข้าไป
โอ้มันแปลงร่างได้หลายอย่างเนาะ
ฮะ
แปลงร่างได้หลายอย่างเนี่ย
แต่
มันเป็นตัวเลขเนาะ แล้วแต่ทีนี้มันแปลงร่างมันเป็นเอ่อได้สารพัดเลย
เจ๊ภาษาเอ้าหัวทำไมขยับไม่ได้อะ
อ่า ลองดู อ่า ลองเรียนรู้ได้ เรียนรู้ได้
นี่
เออ
เรียกอะไร
เอ๊ะเขาเรียกอะไรฮะ เครื่องบินรบ เอ่อ เรือดำน้ำ <laughs> ย่าไม่รู้จัก
ไม่และชี้
อะไรนะ
และชี้
เออ <laughs> ไม่รู้เรื่อง
แต่ดูสิทำ
เอออันนั้นแม่จรวดอย่างยาวเลย
แต่อันนี้เป็นลาบได้ไหมเนี่ย
เรือดำน้ำเหรอหรือรถถังนั่น
เนี่ยรถถังจะเป็นลาบไปเลยดูวิ่งได้ วิ่งได้แต่นายจะหลุด